มาถึงนี่ก็สุดเลยพี่น้องก็จะเดิน จะเดินไปชมก่อน มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศก่อน ตอนนี้ก็เดินมาเบิ่งบรรยากาศ ที่วัดเขาตะแบก <coughs> ขออภัยครับพี่น้องเพราะว่า บ่ค่อยสบาย ก็ยังมาพร้อมหมู่เพราะว่าถึก ตอนนี้ก็เป็น อ่าไข้อยู่พี่น้อง เสียงก็เปลี่ยน สวัสดีและสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์บ้านนาพาเลาะคือเก่าไปได้ไอ้ต้น
อ่ะ
สนุกไหม
ครับผม
เออ
ดีใจแล้ว
ไป ตอนนี้ก็จะได้ลง เดินลงบ่เนี่ยเดินกลับเลยบ่
แม่น
ไอ้ต้นบ่ไอ้ต้นมาเคยมาก็บ่บอกผม เรียกว่าว่าขัวเออสะพานว่ะก็จะบอกว่าสกายวอล์กสกายวอล์ก อะไรแก้วบอกกระจกแก้วเนาะ
แม่น
สกายวอล์กกระจกแก้ว ว่าผมก็เรียกแบบบ้านผมเลยเรา
เรียกอะไร
ขัวขัวแก้ว ขัวแก้วมีมีคนไทยเรียกมีคนไทยทักผมว่าไม่ใช่เขาเรียกอย่างนั้นนะเขาบอกว่าสะพานแก้วเออเขาบอกว่าสกายวอล์ก
เออ
ผมเป็นคนลาวผมว่ะ
เรียกสกายวอล์ก
อ๋อตอนนี้ก็ลงมา มีหม่องข้าวหม่องขาย ค้าคมขายของ
เดี๋ยวมันจะหล่น
กินข้าวกินอะไรก็ได้
มันเป็นทาง มันเป็นทางชัน
มีจุดขายเครื่องดื่มขายอาหารอาหาร ทางออกเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้เป็นทางออก ทางออกจะเดินออกแล้วพี่น้อง <coughs> ผมก็จะถ่ายเป็นช็อตๆหรือว่าเป็นคลิปๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่ละ เอ พี เนาะแต่ละ ตอนหนึ่งตอนสองตอนสามไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิถ่ายเพราะว่าถ้าเขาถ่าย ยาวๆไปก็ กลัวคลิปมันยาว เดี๋ยวพี่น้องก็ สิเบิ่งบ่จบ ก็สิเอาเป็นแบบเป็นช็อตเป็นคลิปไป ตอนนี้ก็เดินออกแล้วพี่น้อง เดินออกหรือว่าทางออก จากสกายวอล์กสะพานแก้ว เอาขึ้นได้บายๆเนาะบ้านนี่น่ารักจังเลย เออเดินเองหรืออุ้มนี่
เดินค่ะ
โอ้เก่งเก่ง
เดินตั้งแต่ขึ้นมาแล้วก็เดินลง
เก่ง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 
ไปลูกไป
ผมผมก็ยังพูดอยู่ว่าถ้าเด็กเดินไม่ไหวก็มีพ่อแม่อุ้มว่ะก็ยังดีหน่อยถ้าเราเดินไม่ไหวใครจะมาอุ้มเรา
เดินเองเลย
เออเออ พามาเดินก็สนุกเนาะ ผมก็มาเป็นครั้งแรกได้เลย มาไกลซ้ำสปปลาวคน
มาจากลาวเลยเหรอ
ครับ
อยู่เขตอะไรเนี่ย
อยู่สวรรณเขต
สวรรณเขต
ขามมุกดาหาร สวรรณเขต
มารถตู้เหรอหรือส่วนตัว
มารถเป็นมาเป็นรถทัวร์
อ๋อ
บรรยากาศพี่น้อง วัดเขาตะแบก นั่นนี่เป็นทางลง ถ้าไม่ใช่บันไดนี่เราจะลงยังไงเนาะ ไหลลงหรือกิ้งลง <laughs> ตูดเลยเนาะ
ตูดลงไปเลย
ถ้ามีบันไดแล้วก็มีราวหน่อยนะก็ยังชั่วยังดีอยู่ นี่ ราวก็ไม่ค่อยจะแน่นบันได เศร้าอยู่ไหน โอ้ตอนที่แรกๆนะ
เออโทรไปกับเราโอ้ย
เขาก็ว่าเขาก็งงอยู่เอารองเท้าไปฝากตรงไหนวะไปถามเขาเจ้า ไปฝากรองเท้าตรงไหนก็จะบอกว่าสวมไปเลย
โทรไปกับเรา
โอ้ยของบริเบิง มันบ่เคยมาเนาะมาครั้งแรกพระจะไปหู เอออันเวลาเดิน เวลาเดินสะพานนั่นแก้วนะ เดินกระจกนะอันใส่รองเท้ากับเจ้าเนาะ
เออสวมไปเลย
วันนี้ทงรองเท้าเขาได้เห็นได้จังไรบ่เห็นหมู่เนาะ
ยังว่าอยู่โทษ
เออ เข้าในได้ทางออก ทางห้องน้ำ ทางออกนี่เป็นกับป้ายบอกชัดเจนพี่น้อง ป้ายบอกชัดเจน เป็นทางลง บรรยากาศสวยงาม โอ้ มันอยู่ที่นี่เนาะเขียนเขียน ทางสปปลาวมันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยเห็นแล้วอันนี้เป็นเกียน เกวียน แต่ผมยังน้อยๆหรือว่ามนต์บรรดายังน้อยเห็นอยู่พี่น้อง เห็นแต่ตอนนี้อยู่สปปลาวก็หมดแล้วไม่มีแล้ว นั่นเขาเรียกว่าเกวียน ภาษาลาวเอิ้นก็เกียนพี่น้อง บรรยากาศนำกัน <coughs> เป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นอะไรเป็นอันแข็งแรง เดินได้สบาย
สบาย
โอ้
ไม่มีปัญหา
ผมน่ะหอบเลยผม <laughs>
<laughs>
สีมันจืดบ่
ภาษาบ้านผมก็สิเอิ้นว่ามัน
มันไม่เหมือนกับพวกร้านถ่ายรูปเขาใช้กระดาษอย่างดี
บ่เวลาเฮาขึ้น
เออ
กระดาษโกดักกระดาษพวกนี้
เฮาขึ้นพี่เนาะ
เออ
บ่ได้หรอกครับนั่นซุ่ม
มันจืด มันจืดหรือว่ามัน
อืม จืด
มันมันลอก มันเฉา
อืม
ภาษาลาวผมน่ะเรียกได้หลายอย่าง มันเฉา
บ่กลับบ้านบ่พี่
สงกรานต์
สงกรานต์
สงกรานต์ก็อยู่แถวไหนสวรรณเขต
สวรรณเขต
โอ้ยพาไปเลยเด้อ
สวรรณเขต
ไปทางเส้นมุกดาหารบ่
แมน สะพานมุกดาหาร
มุกดาหาร
ขับรถกลับ
มีฮอดรถไปฮอดพุ่นตัว
ฮอด สบายคือมื้อนี่
ขับรถเมื่อเองบ่
บ่แล้ว
ขึ้นรถประจำทาง
ประจำทาง
ประจำทาง
ง่ายดี
ง่ายดี
ก็มันไปฮอดพุ่นเลยสวรรณเขต
อืม
ฮอด
แม่นบ่แล้วต่อรถเขาอีกบ่
แต่ว่าน้องสาวเขาครับ เขาขับรถครับ
อืม
กับผัวเขาเขาได้ผัวคนไทย
อืม
ผมบ่นั่งไปนำเขาจักเทื่อดอกมันบ่ได้บรรยากาศนั่งรถทัวร์แค่ไหน
อ่าสบายเนาะ
ลงแวะอยู่หันอยู่นี่เออ
เขาไปลงใส่ลงลงหมองสะพานหันเลย
เออ
ลงมุกดาหารแล้วก็มันมีรถโดยสารระหว่างประเทศสวรรค์มก
อ่า
มันก็ง่าย สงกรานต์คนไปเที่ยวเยอะปีใหม่นี่ก็เยอะ
ถ้าเขาไปเที่ยวน้ำกัน
เออ
เขาต้องเฮ็ดบัตรผ่านบ่
บ่คันเฮาไปแบบว่าบ่มีธุรกอกธุรกิจบ่ต้องเฮ็ดบัตรก็ได้
อ่าบ่ต้องเฮ็ดบัตรก็ได้
แม่นบ่
เออเฮาไปยื่นบัตรประชาชนไปแค่สามเดือนสามมื้อสามมื้อ
สามมื้อ
บ่ได้แพงเด้
ถ้าถ้าอยู่เลยสามมื้อไปละ
สามมื้อก็บ่ได้เด้เขาปรับเออ
อ๋อต้องต้องมาได้ติ
โอ้ยเฮาสิไปทำอะไรดนแท้
เออ
สามมื้อก็พอแล้ว
แม่นบ่
ไปค้างคืนคืนไปค้างคืนก็กลับแล้วแหม
เอาเกิดอยาก เกิดอยากอยู่เป็นอาทิตย์อีกสินะ
ไปแล้วไปค้างคืนหนึ่ง
อ๋ออยากอยู่เป็นอาทิตย์เขาต้องกลับมากลับมาด่านอีก
ได้ได้
มาด่านสวรรณเขตอีกมาแจ้งให้ครับ
มาแจ้ง
แจ้ง
ปั๊มให้อีก
ตอนไหม
ปั๊มต่ออายุไปอีกสามวัน
เออ
เออ
ไม่แพงหรอกร้อยร้อยนี่แหละ ลักร้อยนี่แหละ
เขาให้แค่สามวัน
เออสามวัน
แต่บ้านหลังให้ก็กลับมาเฮ็ดใหม่อีกก็ได้สามวันก็พอแล้ว
เอ้า
สามวันก็พอแล้วผมว่าจะไป
โอ้ย
อยู่ที่ไหนเนาะสามสามวันเนาะอิ่มแล้ว เริ่มเขาเหยียบแผ่นดินลาวเนี่ยสามวันเนี่ย
สามวันเลย
เออ
มีเวลาบอก
เออ
สามวันเลย ไปถึงไหนมันก็อิ่มแล้วคนไปเดินน่ะ
จะไปกินปลากิน ของปลาบ้าน
มาตายตอนจบแล้วคือ
เออ <laughs> เหนื่อยเนาะ
ตายตอนจบแล้วพี่นะ
ร้านก็ได้ทั้งคุณแล้ว
อ๋อ
ไปเซ็นมุกดาหารแล้วสะพานนั่นละ
เออเนี่ยเขามาอยู่นี่เนาะนี่เข่าทั้งนี้เนาะ
อ่า
ตอนเดินเดินไปแบบนี้เนาะ
อ่า ที่จริงเขามาไปทางนี้ใกล้กว่าเนาะ
อ๋อ ไปทางนี้ทางลัด
เขาไม่ให้เขาไม่ให้เขาไม่ให้คอ
เออ
เขาไม่ให้สวนกันนะ
บ่สวน
อ๋อเขาให้ย่างสวน
เออเขาไม่ให้สวนกัน อ๋อเป็นแบบนี้เองเนาะนี่ ไปในนี่
เออเดินอ้อมขึ้นเขา
เออเวลาเวลาเขาเข่าเขาไปตรงนี้เนาะ
เข้าตรงนี้แล้วเดินไปขึ้นเขา
อ๋อ เขาไปตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเขาไม่ให้สวนเนาะสวนทางเนาะ
อืม
เราไปตรงนี้อ๋อ เออเออเออดีดีดี
ให้เดินเหนื่อย
ครับเหนื่อยพวกพวกผมน่ะเหนื่อยพวกผม เหนื่อย
ทางนี้มันใกล้ทางนู้นมันไกล
เออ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  เบิ่งบรรยากาศไปนำ ออกมาแล้วพี่น้อง มาแล้วกะจิ เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อันนี้ทางเขา อันนี้เป็นทางเขาวัด เขาตะแวะ วัดเขาตะแบะทางเขา
นี่เนาะเป็น
เขาก็ออกกันมาเจอกัน ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจาก สะพานแก้วหรือว่าสกายวอล์ก ทางนี้ก็มาเจอกันพี่น้อง มีป้ายบอกอย่างดี นี่ อยู่ประเทศไทยเพิ่นก็สิเขียน ไว้ใต้สะพาน ทางไปห้องน้ำ ใต้สะพานเพิ่นก็มีลูกศรชี้บอก ถ้าเฮาหลงถือว่าเฮาบ่กล้าถามคนอื่น ถ้าถามคนก็ดีพี่น้องเพราะว่า คนไทยเพิ่น ทักถามเพิ่นสิบอกเลยเพิ่นสิบ่ ยากเวลาเฮาบอกเฮาทักเฮาถามได้ นี่ บรรยากาศ เดินออกมาแล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ เป็นไง เมื่อยเติบ
เมื่อยบ่เติบแล้ว
<laughs> เมื่อยคักๆติ
เมื่อยคักๆบ่เติบแล้วเติบใหญ่คัก
<laughs> เมื่อยคักๆ โอ้ย ถ่ายคลิปได้ฮอดสี่ช็อตสี่อันนะพู
ได้เท่าไหร่
เออสี่อันตอนพุ่น
ปะท่อ
ว่ามันไกลเนาะเปลี่ยนเป็นตอนเป็นคลิปไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เดินออกแล้วก็สิไป
ๆเมื่อยเอแลก็เมื่อยเอแล
วัด <laughs> เมื่อย เมื่อย เมื่อยแอแล่ติ
นี่แหละคือไม่มีเวลาเราตอบกันบอกว่าเมื่อยเอแล
เออเออเมื่อยแอแล่ แล้วก็เดินออกแล้วพี่น้องจากวัดเขาตะแบะ ผู้คนก็เยอะ โอกาสหน้าผ้าใหม่ ก็จะได้มาเดินอีก โอกาสหน้าผ้าใหม่จะได้มาเดินอีก เพราะว่ามาเป็นครั้งแรก เราก็เดินออก จากวัดเขาตะแบะ นี่ป้ายลูกศรเพิ่นบอกอย่างดี <coughs> ทางไปโน่นทางไปนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บางคนที่อยู่ใกล้อยู่ละแวกนี่ก็สิ นะครับ นี่เรียกว่าทางออก ลบรถทางออกทางออก ไปไปท่าหมู่อยู่รถไปแล้วไป เดินไปเลย <coughs> ถ้าคนอยู่ละแวกนี่เพิ่นก็สินั่งมอไซค์มาพี่น้องหรือว่านั่งรถจักรมาก็ได้ บ่ ตอนนี้ก็เดินออกมาก็สิไปที่รถ มีอะไรเป็นตะกินไปเบิ่งดู เลาะเบิ่งดู ซื้อไปกินอยู่รถเด้ โอ้พ่อใหญ่เสื้อเหลืองแข็งแห้งขนาด มีอะไรกินบ้าง มาเดินที่ร้านค้า มีอะไรกิน โอ้เวลาหมู่ก็จะไปปะแล้วเนาะ ถ้าอยากก็จับชื่อกินแล้วนะได้ กินอยู่รถ
เพิ่งจะมีสแกนสี่สิบบาท
ชื่อแล้วเจ้า
กินบ่
กินเลย ในกิลิน ชื่อเอาชื่อเลย จักบาทไม่เลย
ไม่ได้สิบบาท
เอา
ยังบ่มีหม้อง
ใช่
ป้าน้ำจิ้มเลยไหมคะ เอาซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้ม
ราดเลยก็ได้
เดินก่อนเด้อ บรรยากาศร้านขายของ บรรยากาศร้านขายของ ก่อนลงจาก เขา ตะแบก เขาตะแบก มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยพูดผิดพูดถูก
ไหนว่าซื้อเลย
ผลไม้นะคะยี่สิบบาททุกอย่างจ้า
ไม่มีใครโทรมาแล้วคนในรถ
ไป
ไหนมีคนมาหรือเปล่า
เออยังมีคน
นะน่ะคนเต็ม
ยัง
มาป่ะ
อยู่น่ะ
ยังยังไม่ไม่ได้มา
ไปไปนั่งบนรถ
ยังลงมาไม่
มีห่มไหม
ดีกว่าจะเข้าห้องน้ำ
หลายคนเลยยังอยู่ข้างบนน่ะ
เออ มีห่มอยู่บ่
กิน
มีร่มมีอะไรอยู่บ่ระวังรถนะป๋า หลังจากซื้อ แนวกิน ให้เบาลีบ้านซอกซื้อ ก็จะเดินไปพัก รอหมู่ มันก็เป็น รถใช่ไรรถเขาจอดใช่ อ๋อจอดอยู่เลย เป็นบรรยากาศก่อนจะขึ้นรถ เอาพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำพี่น้องจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย